ทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางมุ่งหน้าสู่เวียดนามเหนือครับ กับการผจญภัยแบบเสียวๆ และวิวสวยๆ
Okay, maximum.
มีจำกัดความเร็วในเมืองอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ เราจะเจอตำรวจ
ตำรวจจะจับเหรอ
มันไม่มีป้ายไง มันไม่มีป้ายแล้วมันไม่มีทางบอกเงี้ย คือต้องบอกว่าที่เนี่ยเราไม่รู้เหมือนซาปาหรือเปล่าเนาะเขาจะมีเหมือนกฎหมายว่าห้ามแจกขนมเด็กห้ามให้เงินเด็กอะไรเงี้ย ดงวัน UNESCO Global Geopark เป็นอาณาจักรหิน ประตูสวรรค์กวานปา เป็นประตูที่นำผู้มาเยือนสวรรค์แห่งนี้
ขวาขวาขวา โอ้โห นี่มันสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าเนี่ย Xin chào ตกจนได้ ใช่ อยู่แถวๆเนี่ย